สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้ตรงกับวันอังคารที่เจ็ดเดือนมกราคมปีหกแปดนะครับในคลิปนี้ก็จะพูดคุยเป็นการเล่านิทานซึ่งเป็นเรื่องที่ผมเนี่ยแต่งขึ้นมาเองไม่ได้อ้างอิงจากความเป็นจริงอะไรที่ไหนนะแต่งขึ้นมาเป็นการจินตนาการนะครับแล้วก็ลองพูดคุยให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองรับฟังนะครับเพื่อความบันเทิง นะเดี๋ยวลองดูนะครับมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับประเทศประเทศหนึ่งนะที่มีการควบคุมอาวุธนะครับซึ่งผมจะสมมติว่ามันคือดาบนะครับแบบนี้นะ ควบคุมอะไรบางอย่างนะครับให้คนที่อยู่ในประเทศนั้นนะใช้มีดดาบนะครับดาบแบบนี้ได้ค่อนข้างยากลำบากพอสมควร นะ อันนี้ก็คือเป็น มีดดาบนะครับสมมุติขึ้นมานะ นี่นะครับโอเค ก็ย้อนกลับไปนะครับเมื่อประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ ปีก่อนนะก็ประชาชนนะครับต้องการที่จะป้องกันตัวเองจากโจรขโมยนะก็ต้องยอมรับว่าในสมัยก่อนนะครับในประเทศนั้นเนี่ย เรื่องของการเข้าถึงนะครับของเจ้าหน้าที่ท่านท่านก็ทำได้ค่อนข้างมีขีดจำกัดพอสมควรนะพื้นที่ห่างไกลบ้างนะครับจำนวนเจ้าหน้าที่เนี่ยมีน้อยประชาชนก็จำเป็นที่จะต้องป้องกันตัวเองนะโดยการที่สร้างอาวุธขึ้นมานะครับซึ่งอาวุธที่พอต่อกรกับโจรขโมยได้นะครับในสมัยนั้นก็คือดาบแบบนี้ นะชาวบ้านเนี่ยก็ทำการตีดาบนะจากเหล็กเท่าที่มี นะครับตีขึ้นมาเพื่อใช้ในการป้องกันโจรป้องกันขโมยนะพอขโมยเข้ามาเนี่ยก็ใช้อาวุธนี่แหละในการปกป้องตัวเอง นะครับเป็นอย่างเงี้ยเรื่อยไป นะเรื่อยไปนะครับอยู่จนกระทั่งช่วงระยะเวลาหนึ่งนะคนก็ทำอาวุธแบบนี้แพร่หลายนะครับจำนวนเนี่ยค่อนข้างมากมีทั้งคนดีและก็คนไม่ดีปรากฏว่าเหตุการณ์นะครับที่คนไม่ดีเนี่ยเอามีดดาบแบบนี้ไปทำร้ายกันนะมีเยอะมากนะครับมีเยอะมาก ทางภาครัฐนะครับของประเทศนั้นก็ออกกฎหมายในการควบคุมนะครับเรื่องของดาบอันนี้เอาไว้นะร่างเอาไว้นะครับอยู่จำนวนเนี่ยหลายข้อมากๆนะครับเพื่อที่จะควบคุมให้คนที่มีดาบแบบนี้นะใช้อย่างระมัดระวัง เขียนไว้ทุกด้านเลยนะครับว่าจะต้องอะไรยังไงบ้างในการที่จะทำขึ้นมาเนี่ยต้องมีการขออนุญาตก่อนทุกครั้งนะขออนุญาตเสร็จอาจจะต้องเอาดาบเล่มนี้ไปตรวจนะครับเพื่อที่จะทำประวัตินะว่าคนคนนี้มีการครอบครองนะครับดาบเล่มนี้เอาไว้ก็ทำแบบนี้เรื่อยไป นะเรื่อยไปนะครับมันก็เหมือนว่าจะดีนะเหมือนว่าจะดีและพอถึงจุดจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของความนิยมเนี่ยในการใช้อาวุธแบบนี้ก็ได้รับความแพร่หลาย คือกระจายไปทั่วนะทั่วประเทศนะครับคือชอบแล้วก็อยากจะมีไว้ในครอบครองจึงเกิดเป็นอุตสาหกรรมในการผลิตดาบขึ้นมา นะเกิดขึ้นมานะครับก็ตีกันเองนะช่างชาวบ้านโดยฝีมือที่มีนะครับจะแกะลายนะจะทำเป็นสั้นยาวก็ขึ้นอยู่กับฝีมือนะครับของชาวบ้านนะที่ทำนะครับแบบนั้นก็เกิดเป็นธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามีดดาบนะครับซึ่งเป็นอาวุธในสมัยนั้นนะขึ้นมา ทีนี้แหละพอมันแพร่หลายนะครับไปทั่วคือมันกระจายไปโอ้โหเยอะมากควบคุมยากนะควบคุมไม่ได้แล้วก็เริ่มที่จะเพิ่มเติมนะครับในกฎระเบียบนะทั้งคนที่ผลิตคนที่สร้างนะครับตีดาบแบบนี้นะจะต้องมีการยื่นเพื่อที่จะขออนุญาตต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งนะครับคนที่จะถือครองนะไอ้เจ้ามีดดาบแบบนี้อาจจะมีการจำกัดนะจำนวนนะครับว่าครอบครัวหนึ่งจะอยู่ได้ประมาณมีได้ประมาณสัก หนึ่งเล่มสองเล่มก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็จำกัดขึ้นมานะทีนี้พอมันเริ่มถูกการตีกรอบเริ่มจำกัดแล้วคนก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันดูแล้วจะแลดูจะวุ่นวายยุ่งยาก อย่ากันนั้นกันนี้เลยนะก็ลักลอบละกัน ตีขึ้นมานะชาวบ้านนะครับก็ไม่ต้องไปยื่นขอแล้วก็คือทำขึ้นมาเองนะคนที่อยากจะได้นะครับตัวมีดดาบแบบนี้ก็ไปซื้อนะครับที่ตลาดนะเรียกว่าเป็นตลาดมืด ก็มีนะครับเพื่อที่จะป้องกันตัวเองนะจากโจรขโมยนะครับเป็นแบบนี้เรื่อยไปผสมปนเปกับคนที่ดำเนินการอย่างถูกต้อง นะอันนี้ก็ขายไปนะครับแบบไม่ต้องขออนุญาตคนที่ขออนุญาตก็ขอไปนะผสมกันนะครับแน่นอนนะครับว่าอัตราส่วนนะระหว่างคนที่ขออนุญาตนะครับในการที่จะมีดาบสักเล่มหนึ่งกับคนที่ซื้อเลยเนี่ยมันก็ดูแล้วพอๆกันแล้วตาม common sense แน่นอนนะครับว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆเนี่ยมันย่อมมีจำนวนเยอะนะคนที่ลักลอบนะครับในการผลิตดาบแบบนี้หรือว่าคนที่ลักลอบในการซื้อนะเพื่อที่จะไว้ในครอบครองเนี่ยก็อาจจะมีอัตราส่วนที่สูงกว่า มันพอๆกันแต่ว่าแบบที่ไม่ต้องขออนุญาตเนี่ยจะสูงกว่าเพราะมันหมุนเวียนนะครับอยู่โอ้โหเรียกว่ารายวันเลยมันจะทำยังไงดีนะครับปนกันไปโอ้โหเรียกว่ามั่วซั่วเลยทีนี้นะทางภาครัฐก็รู้สึกว่าหนักใจ นะในประเทศนั้นนะครับหนักใจจะทำยังไงดี นะทีนี้ก็อาจจะมีการควบคุม ควบคุมที่เข้มนะยิ่งเข้มไอ้เจ้าตัวที่ลักลอบทำเนี่ยก็ยิ่งเยอะเพราะมันยากในการที่จะครอบครองนะครับตัวมีดดาบแบบให้มันถูกต้อง ตามธรรมเนียมนะครับของประเทศนั้นปัญหาเนี่ยมันก็ตกอยู่กับคนที่ดำเนินการนะครับอย่างอย่างถูกต้องนะไปยื่นขอต่างๆนะครับปรากฏว่าทางเนี่ยเขาก็เหมานะคุมหมดเลยทีนี้โอ้โหไม่ว่าจะเป็น ดาบอะไรอย่างไรจะสั้นจะยาวนะครับถูกจำกัดทั้งหมด นะยากนะครับทีนี้ยากเลยคนที่เป็นร้านค้าคนที่เป็นช่างนะครับในการตีดาบต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะ ดาบเขาทำมาเนี่ยมันมันค่อนข้างที่จะยากและในการที่จะขายออกไปนะจะทำไงดีก็รวมกลุ่มนะรวมกลุ่มนะครับเพื่อที่จะไปเรียกร้องสิทธินะเกี่ยวกับเรื่องของการทำนะครับอาวุธแบบนี้ ก็ได้ก่อตั้งเป็นองค์กรหรือว่าสมาคมนะครับของผู้ที่ผลิตอาวุธนะครับดาบแบบนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรวมกลุ่มแล้วก็จะได้มีกำลังเสียในการไปเรียกร้องนะครับก็รวมกลุ่มกันนะแล้วก็ตั้งนะครับเป็นผู้นำนะเพื่อที่จะไปพูดคุยนะครับกับคนที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธแบบนี้นะไปพูดคุยกันทีนี้แหละมันก็เป็นช่วงของจังหวะแล้วก็โชคดวงด้วยนะครับประกอบกันนะถ้าเผื่อว่าตอนที่ไปพูดคุย กับเจ้าหน้าที่นะครับที่เป็นคนออกระเบียบนะแล้วคุยกันรู้เรื่องถูกคอนะสิ่งที่สมาคมนะครับผู้ตีดาบแบบนี้ร้องเรียนไปก็อาจจะได้รับการตอบรับเห็นด้วยคล้อยตามแต่ถ้าเผื่อว่า บางช่วงจังหวะนะมันมันคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับแบบนี้จะยังไงก็ปิดประตูทั้งหมดไม่ว่าจะเรียกร้องอะไรไปก็ไม่เห็นด้วยไม่ยอมรับแล้วก็ตีปัดตกไปนะก็เป็นเช่นนั้นนะครับบวกกับถ้าเผื่อว่าในสถานการณ์นะครับของประเทศนั้นมีคนที่ใช้ ดาบเนี่ยในการทำร้ายกันในการก่อเหตุกันแล้วเกิดเป็นความรุนแรงขึ้นนะคนที่ออกกฎหมายก็มองว่าเออเนี่ยแหละคือต้นเหตุนะครับของความรุนแรงดังนั้นเนี่ยก็อย่ากันนี้เลย คุมแล้วก็ตัดตอนให้หมด นะอย่าให้มีนะครับแบบนี้ขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่นะครับบ้านเมืองในการควบคุมความสงบดูแลความปลอดภัยของประชาชนละกันนะก็อาจจะมีแนวคิดประมาณนี้นะครับประมาณนี้มันก็เป็นแบบนี้เรื่อยมานะครับมีขึ้นมีลงนะครับมีคล้อยตามบ้างมีไม่เห็นด้วยบ้างนะครับเรื่อยมา จนกระทั่งนะครับอยู่จุดจุดหนึ่งนะมีเหตุความรุนแรงนะครับของคนเนี่ยใช้ดาบ ในการทำร้ายคนจำนวนมากคนคนเดียวแต่ว่าใช้มีดดาบเนี่ยไล่ฟัน นะคนจำนวนมากในประเทศนั้นนะเป็นการบาดเจ็บล้มตายนะครับและออกข่าวแบบคึกโครมโด่งดังเลยนะทีนี้เขาบอกว่าโอ้โหถ้าแบบเนี้ยจำกัดเลยดีกว่า นะไม่ว่าใครก็แล้วแต่ห้ามโดยเด็ดขาดในการที่จะผลิตนะครับอาวุธแบบนี้สั่งห้ามเลยแต่การสั่งห้ามเนี่ยเขาก็ไม่หักด้ามพร้าด้วยเข่าคือมันเจ็บเขาก็ใช้วิธีการค่อยๆค่อยๆตอน นะไปทีละน้อยนะครับอันดับแรกก็คืออาจจะจำกัดเรื่องของโรงงานที่ผลิตนะให้จำนวนเนี่ยน้อยลง สมมติว่าเดือนหนึ่งอาจจะผลิตได้นะครับจำนวนเนี่ยหนึ่งร้อยเล่ม นะหนึ่งร้อยเล่มนะครับก็อาจจะจำกัดเหลือเพียงแค่สามสิบเล่ม นะประมาณนั้นอันนี้คือจุดแรกนะครับทีนี้พอเริ่มจำกัดนะน้อยลงนะครับน้อยลงคนที่จะไปยื่นในการขอนะครับซื้อดาบแบบนี้นะก็เพิ่มกฎเกณฑ์เข้าไปให้มีจำนวนเนี่ยเข้มข้นมากขึ้นจากเดิมอาจจะใช้เอกสารเนี่ยเพียงแค่ สองถึงสาม อย่างนะครับอาจจะเพิ่มขึ้นมานะครับเป็น ห้าถึงหก อย่าง เพิ่มเข้ามาเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยรู้สึกว่าการที่จะครอบครองนะครับดาบแบบนี้มันยาก นะมันยากมากก็ขี้เกียจแล้วนะขี้เกียจเอาขี้เกียจขอแล้วก็ก็อย่าเลยแล้วกันนะ อาจจะจำกัดได้จำกัดได้นะครับเพียงแค่คนที่มีแนวคิดในการเคารพกฎหมายแต่ในมุมนี้นะครับกลับกันคนที่ไม่ได้สนใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกฎระเบียบนะเขาก็ทำเหมือนเดิมนะครับอยากได้เขาก็ไปซื้อตลาดมืดโรงงานที่ผลิตนะครับก็ยังคงผลิตต่อไปแต่ลักลอบในการผลิตนะทำเรื่อยๆทำเรื่อยๆพอถูกจับโรงงานถูกปิดก็จบไปช่วงหนึ่งพักหนึ่งแล้วก็ไปเปิดใหม่นะลักลอบแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่จะควบคุมนะโอ้โหยากนะครับยากมันผสมกันหมดนะครับระหว่างดาบที่มีเลขทะเบียนกับดาบที่ไม่มีเลขทะเบียนนะดาบที่ไม่มีเลขทะเบียนเนี่ยโอ้โหปะปนอยู่ในสังคมเนี่ยเยอะมากจะทำอย่างไรไม่มีทางออกนะมันก็เป็นเรื่องเล่านะครับของประเทศประเทศหนึ่งนะครับไม่รู้ว่าจะไปทิศทางไหนนะอย่างที่บอกไปนะครับว่าผมเนี่ยแต่งเรื่องนี้ขึ้นมา แต่งเรื่องขึ้นมานะครับไม่มีความจริงอยู่ในสิ่งที่ผมเนี่ยเล่าเลย นะฟังเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับก็ลองดูนะโอเควันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับประมาณนี้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนสมาชิกเป็นอย่างสูงที่ติดตามรับชมกันนะครับสวัสดีครับ